ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติงานของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและหัวหน้าส่วนงานราชการเริ่มต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับยุทธศาสตร์ชาติการพัฒนาจังหวัดเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการภาคเอกชนและภาคประชาชนสร้างความโปร่งใสและเป็นธรรมตามหลักธรรมาภิบาล นายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยโดยมีคณะข้าราชการศาลทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจและพสกนิกรชาวจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมพิธี นายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการพี่น้องประชาชนพสกนิกรชาวจังหวัดสระบุรีร่วมทำบุญตักบาตรและบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมนำส่วนราชการศาลทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายบังคมและวางพวงมาลา ส่วนในภาคค่ำได้นำพสกนิกรชาวจังหวัดสระบุรีจุดเทียนเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีเนื่องในวันปิยมหาราชที่บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรีและที่บริเวณสถานีรถไฟผาเสด็จตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนายสมภพสมิตสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีก็ได้นำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรสมาคมภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายบังคมและวางพวงมาลาพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนในภาคค่ำนางอังคณาชิตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำพสกนิกรชาวจังหวัดสระบุรีร่วมสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จังหวัดสระบุรีจัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพหนึ่งร้อยยี่สิบปีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยมีพิธีทำบุญตักบาตรและบำเพ็ญกุศลและพิธีวางผ่านพุ่มถวายราชสักการะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแมนรัตน์รัตนสุคนเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังแก่ผู้ต้องขังที่จะได้รับการปล่อยตัวตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของจังหวัดสระบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้กระทรวงพาณิชย์อัญเชิญนำไปถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสณ วัดสมุหประดิษฐารามตำบลสวนดอกไม้อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีโดยมีนายวีรศักดิ์หวังสุภโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน และที่วัดเขาแก้ววรวิหารตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีทรงพระราชทานผ้าพระกฐินให้กระทรวงสาธารณสุขอัญเชิญนำไปถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสโดยมีดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน จังหวัดสระบุรีได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาในห้วงเดือนที่ผ่านมาโดยนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดแหล่งน้ำถวายพระราชกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีส่วนราชการพร้อมจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมบริเวณหน้าวัดกองทองอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมนาถชนนีพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และบริจาคโลหิตเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมนาถชนนีหนึ่งร้อยยี่สิบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดเพื่อถวายพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ผาเสด็จอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นายสมภพสมิตาสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดศาสนสถานเพื่อถวายพระราชกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่วัดพระพุทธแสงธรรมตำบลหนองนาคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี นางอังคณาชิตตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีลงตรวจราชการพื้นที่ก่อสร้างบ้านกาชาดลงเยี่ยมนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีและตรวจการเตรียมความพร้อมงานประเพณียี่เป็งไทยยวนจังหวัดสระบุรีณพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เทศบาลตำบลคชสิทธิ์และเทศบาลตำบลหนองแคจัดโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและได้โอกาสในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยที่หอประชุมเทศบาลตำบลคชสิทธิ์ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการ และที่หอประชุมจิระนาทีเทศบาลตำบลหนองแคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีโดยมีนายสุนทรเข็มนาคนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองแคเป็นประธานเปิดโครงการ นายสมภพสมิตสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันรักต้นไม้ของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณโครงการป่าในเมืองสวนป่าพุแคตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี และร่วมกับหน่วยราชการในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอกชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้และปลูกต้นไม้ นางอังคณาชิตตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการประสานความร่วมมือโครงการสร้างรายได้จากการจำหน่ายสินค้าด้วยกลไกประชารัฐกิจกรรมสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยระหว่างจังหวัดสระบุรีส่วนราชการและภาคเอกชน ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมขับเคลื่อนการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมตามรอยศาสตร์พระราชาเพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนบวรอ้อนทัวของชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรจังหวัดสระบุรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรีจัดพิธีเปิดโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยโรคเฮโมรายิกเซปติซีเมียหรือโรคคอบวมและการทำลายเชื้อโรคในพื้นที่เสี่ยงโดยมีนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นประธานและนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีร่วมต้อนรับที่ลานอเนกประสงค์บริษัทฮอลแลนด์มิลส์จำกัด หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในเดือนนี้สัญจรไปที่อำเภอหนองแขจังหวัดสระบุรีโดยนำหัวหน้าส่วนราชการพร้อมนำบริการต่างๆของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนออกให้บริการพี่น้องประชาชนถึงที่เพื่อให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ตามนโยบายของรัฐบาล พร้อมเยี่ยมพี่น้องประชาชนและผู้ป่วยในพื้นที่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต